ไขแป้นออก กับตีนผีนะครับ เพื่อเราจะได้มองเห็นชัดๆ ถ้าใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับจะง่าย แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีพื้นฐานก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับแล้วคุณ ก็จะ ทำได้เช่นกัน ไม่ยากไม่ยาก ไขฟันออกด้วยนะครับ มือใหม่แต่ถ้ามองเห็นก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถ ดูผ่านใต้ฟันได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวกั้นโรตารี่ นะครับ ต้องไขออกก่อนนะครับเพื่อเราจะได้มองเห็นชัดๆแล้วก็มันจะทำง่ายสำหรับ มือใหม่ เวลาที่เรามองด้านนี้นะครับ ในจังหวะที่เขากิน ฝั่งทางขวามือคือเว้าเข็มนะครับ มันจะ ให้เรามองเห็นชัด ชัดมาก ไขน็อตจับโรตารี่ออกนะครับ อันนี้ใช้กับการเปลี่ยนโรตารี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไขออกให้ดูแล้วก็เวลาเราใส่ เริ่มต้นจะใส่ยังไงนะครับ นะครับ เวลาเราซื้อโรตารี่มาใหม่ ให้เราใส่ทางด้านสั้นๆนี้นะครับขึ้นด้านบน นี่ครับ เห็นไหม ไขน็อต จับโรตารี่ให้หนืดๆนะครับ คือสามารถ หมุนได้เฉพาะโรตารี่ นะครับ แล้ว หมุนปลายโรตารี่ปลายฮุกนี้นะครับ ให้มันตรงกับเข็มนะครับก็คือปลายเข็มเนี่ย ให้มันตรงกับปลายฮุกนี้นะครับ แล้วเราก็จับโรตารี่ไว้ นะครับจับไว้ หมุนน็อตให้หนืดๆนะครับไม่ควรให้แน่นถ้าแน่นแล้วมันจะหมุนยาก นะครับ เราจับไว้แล้วก็หมุนจักเข้าหาตัว นะครับ ในจังหวะที่เข็มขึ้นนะครับ ในจังหวะที่เข็มขึ้น ให้ปลายฮุกอยู่เหนือรูเข็ม 1 มิล นะครับ ให้ปลายฮุกอยู่เหนือรูเข็ม 1 มิล และ ห่างเข็ม ห่างเว้าเข็มฝั่งทางขวามือนี้นะครับ 0.01 มิลนะครับก็คือให้แตะ น้อยที่สุด นะครับ เมื่อได้จังหวะนี้แล้วเราก็ล็อกนะครับล็อกโรตารี่ แล้วก็ลองเช็คดูอีกที ว่าเขาเคลื่อนไหม เมื่อเราตั้งโรตารี่เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ การใส่ตัวกั้นโรตารี่ มันจะมี ร่อง ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้มันจะเป็นร่องยาวๆแล้วมันสามารถสไลด์ขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นจักรคอม จะ ใส่เข้าไปเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับตรงรูน็อตเป๊ะเลยแต่อันนี้มันรูยาวนะครับวิธีใส่ นะครับ ให้หมุนตัว เบ้ากระโหลกเนี้ยขึ้นไปด้านบนนะครับให้ตรงกับเข็ม แล้วก็ใส่ตัวกั้นเข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่น็อตจับ ให้หนืดๆนะครับ แล้วก็ปักเข็มลง หมุนจักรเข้าหาตัวนะครับมันจะมีตุ่มใสๆนะครับ2 เม็ด นะครับ เข็มจะต้องอยู่ตรงกลาง2ตุ่มนี้นะครับ ถ้ามันไม่อยู่ ตรงกลางนะครับเราสามารถ สไลด์ ตัวกั้นโรตารี่ นะครับ หาจุดที่มันตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับมันสามารถเลื่อนได้ นะครับ พอมันตรงกลางแล้วเราก็ล็อก นะครับล็อกให้แน่นเลย ใส่ฟันกลับที่เดิมนะครับ เวลาเราใส่ฟัน นี้นะครับขันน็อตให้หนืดๆก่อน เราดูว่าแนวฟันกับสะพานฟันเนี้ยมันตรงกันไหมนะครับแล้วก็ล็อก ให้แน่นเลย ใส่น็อตแป้น ทั้งสองตัวนะครับ ใส่กระโหลก ลอยได้นะครับลองได้เลย ลองได้เลยนะครับไม่พลาด โอเคนะ